ເຫັນບໍ່? ຂ້າງໃນມີໜໍ່ທິດ ເຈົ້າຫຍ້າ ກໍຫຍ້າເງົາ ໄດ້ ບັນຍາກາດຫຼໍ່ໆເນາະ ຕານີ້ເລີຍເນາະ ທີ່ວ່າ ໄວ້ ເປັນຕາແຊບບໍ່? Nhìn nó ngon đấy. ປະມານນີ້ເນາະ ອາຫານຫຼັກ ອາຫານທ່ຽງເນາະ. ໄດ້ ຊິໃຫ້ເບິ່ງໂຕຕໍ່ເນາະ ວັນນີ້ເນາະ.
Đang bận.
ໄດ້ ໂຕຕໍ່ ເຫັນບໍ່? Đấy. Nhiều to đấy. Đấy. Đấy.
Tưởng nướng ở ngoài trời biết đâu.
Có người xe rồi. Mất rồi. <laughs> Có một người xe nó mất rồi. Vai. Nó rung quá. Đấy. Xin kỹ nó, tại sao nó xe lại nữa rồi. Đấy. Một người, duy nhất một người. Ngon không? ເປັນຕາແຊບບໍ່ເນາະ? ດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງໂຕຕໍ່ເນາະ. Vãi. Tí nữa đốt mì cho chết luôn. Đó. Sẽ phải to to nó. ໂຕນີ້ດຸຫຼາຍ ໄວ້ ເວລາຢູ່ກັບໂຕຕໍ່ນີ້ນິ່ງໆເນາະ ບໍ່ຕ້ອງເຕັ້ນ ບໍ່ຕ້ອງອີສານເນາະ ເພາະວ່າມັນຈະອັນຕະລາຍເນາະ ໃຫ້ຢູ່ນິ່ງໆແບບນີ້ແຫຼະເນາະ. ໄດ້ ເຫັນບໍ່? ດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງຫຼາຍອັນເນາະ. ນີ້ ທາງນີ້ກໍມີເນາະ ທາງນັ້ນເນາະ. ເຫັນບໍ່? ດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງ ວ້າຍ nhiều lắm. Đây, ດູກໍມີເນາະ ທາງນີ້ກໍມີເນາະ ທາງນີ້ກໍມີເນາະ ຢູ່ຫັ້ນກໍມີເນາະ ເຫັນບໍ່? ວ້າຍ ต่อหัวเสือเนาะ ผู้ใดสนใจก็ทักหาผมได้นะครับ วันนี้ผมมันไลฟ์ให้สดครับ ไลฟ์สดให้ทุกท่านดูครับ มา เยอะครับ ได้ไหม ดูชัดไหม ไวันนี้ผมมาไลฟ์สดให้ดูครับ ที่ว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ผมเองครับ ไม่ใช่ว่าผม ไม่เลี้ยงครับนี่ผมเลี้ยงเองครับ ทั้งหมดก็20กว่า 20กว่าลาวครับ เยอะมากนะครับ ร้อย ร้อย จ่ายให้เลย เสียไปโตตอนเนี้ย จะให้ดูครับ ว่า ใหญ่จริงไหมได้ ไว้ ได้ไหม อันนี้ผมมาไลฟ์สดให้ดูครับ ที่ว่าเขาให้เยอะมากครับ ใบเงยrồi đấy. <laughs> Nó không đùa đâu. Xe 7 người rồi. Đấy, เห็นไหมครับ ต่อเยอะนะครับ ทางนี้ก็มีครับ
Tay.
เห็นไหม
Con cầm đi, cầm đi để anh tráng cái khay này thôi.
Đấy.
Cầm cẩn thận nha, nóng phết đấy. Ê.
Nóng thế.
Cái bẻ cái lá.
Đây chọn.
Lấy cái lá này ra ngoài.
Ôi, đang live này nhiều người xem lắm.
Thấy chưa?
Live thật.
Thế phát để anh cầm cái khay, rửa cái khay phát.
Từ từ nhá. Tháo đi. Đấy, xe bên này. Đấy. Nhiều quá. Ừ, ปีซิงกี่นะครับ วันนี้ผมมาไลฟ์ให้ดูครับ ตอนนี้เลยครับ เดี๋ยวสิกีดูให้เบอร์ครับ เลยไหมครับ เยอะมากนะครับ ผมจะดูไปใกล้ๆให้ดูครับ ในระยะ4 เมตรครับ2 เมตรครับ เห็นไหมครับ ว้าย เลยไหม ไม่เป็นอะไรแล้วครับ ที่ว่าค่อนข้างเยอะมากนะครับ ว้าย เห็นไหมครับ ผมก็ก้อนมุย เวลาเจอตัวต่ออยู่นี่นะครับ
Đấy em ơi.
ไม่ใช่เต็มไปได้ไหมครับ มาอันตรายนะครับ
Để đây.
10 người rồi nó hơi hết rồi, 9 người thôi, 13 người rồi. Chả thế. เห็นไหมครับ เยอะนะครับ ไม่ใช่ไม่เยอะนะครับ ก็ขั้นอันตรายครับ นิดเดียวครับ2 เมตรครับ ไม่ใช่ไม่ถือระยะห่าง2 เมตรครับ ไหน ผมมาไล่ให้ดูครับ เยอะมากนะครับ ผมเลี้ยงหลายหำนะครับไม่ใช่ว่าหางหนึ่งสองหางครับ ผมจะให้ดูครับแต่ละหางครับ เห็นไหมครับ ทางนี้ก็มีครับ อ๋อ เห็นไหมครับ อ๋อ เยอะมากนะครับ ผมจะส่งให้ดูครับ อ๋อผมเดินไประยะใกล้ๆให้ดูครับ มาอันตรายไหม
Này. Thang này. Test thử sản phẩm đi, chơi đi.
Ôi giời. Đấy, kỳ sim đâu.
Cũng mặn đâu.
Ngon ngon ngon. Ngon mà.
Ngọt cho gia vị này ăn sướng lắm.
Ừ. Sẽดูครับ ตัวนี้ดุมากครับ ตัวนี้โตมากครับ ตัวนี้ใหญ่มาก หางนี้ใหญ่กว่าหมูครับ
Trông ngồi vào đấy trông đi không nó mất.
ทางนี้ก็มีครับ เลยไหม ผมผสมพันธุ์100%ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ ไม่รู้ว่าไปใกล้ได้ไหม
Có bình luận không?
Vãi. Có chứ. 11, 13 người rồi đấy. Lúc nó lên lên 20 người rồi.
Ờ.
Nó mất hết nhìn cặn thịt rồi.
<laughs>
เดี๋ยวจะให้ดูครับ ทางร้านก็มีครับเยอะครับ เห็นไหมครับ ผมไลน์ให้ดูครับ อันนี้ก็มีครับ ตัวนี้ไม่ใช่หัวตอเสือครับ ไม่ใช่ตอเสือครับ ไม่รู้ว่าคนไทยเรียกอะไรครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยครับ ทางนี้ก็มีครับ เดี๋ยวชี้ให้ดูครับ ชี้ให้ดูเจนๆครับ ได้ ถอยไหมครับ ร้านนี้ดุมาก ร้านนี้ใหญ่ครับน้ำหนักก็น่าจะประมาณ5 กิโลครับ ต่อมาครับ ใหญ่มาก หลับนี้ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ถอยไหม น่าจะ2 กิโลครับ ร้านนี้ไม่ใหญ่ครับ อันนี้ก็มีครับ เห็นไหมครับ ผมจะให้ดูเลยครับ เห็นไหม ในระยะใกล้ๆครับ ใครไม่มีประสบการณ์ก็ไม่ต้องเลียนแบบครับ เพราะว่ามันอันตรายครับ ดูครับ ตอนนี้เยอะมากครับ ต่อมา ใหญ่มากครับ ร้านนี้ไม่ยากเท่าไหร่ครับ เห็นไหมครับ ต้องบึ้ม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 นะ มันก็มีกินครับ มีกินของครับ เวลาตองเจอตองก็อยู่นิ่งๆครับ ไม่ต้องเล่นนี่ครับ เพราะมันอันตรายครับ อยู่นิ่งๆครับ เห็นไหม ทางนั้นก็มีครับ ผมชี้ให้ดูครับ ทางนี้ก็มีเยอะครับ เห็นไหม เดี๋ยวชี้ให้ ไม่มีสัญญาณเน็ต ไม่สามารถไปนู่นนี่ครับ ไม่มีสัญญาณครับ เดี๋ยวผมชี้ให้ดูรอบๆ นี่ครับ เห็นไหมครับ เยอะไหมครับ เยอะครับ อันตรายครับ ไม่ต้องเลียนแบบครับ ถ้าไม่มีประสบการณ์ครับ เห็นไหมครับ Nó xa quá, không có mặt. Mặt yếu. วิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมมาไลฟ์ให้ดูครับ